โอเค ตอนนี้ บวกเก็บสยอง ผมจำได้อย่างนะ คือว่า ไอตัวนะ อันนี้มือยังอยู่เลย โอ้โห ผมจำได้นะไอตัว สวัสดีเพื่อน โอ้โหเสือยุ่งเลย ผมจำได้นะไอตัวนะผม หาโหลดหาไม่เจอไอตัวเนี่ยตัวดำน่ะตัวอะไรปีศาจ ก็เป็นไรไอการโหลดโหลดนี่แหละอะไรอย่างเจ้าโหลดกบติอันนี้กบติ อันนี้คือบวก แฟครับอะไรไม่รู้สักอย่างด้วยเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะไปตรงเลยไปดูกันเลย ต่อหาอะไรวะ <coughs> อย่างเดียวเพื่อน บอกว่านะไอ้วันนึงผีมามันจะ ฆ่าที่เดียวตายกับสเกลนั่นน่ะ วันนั้นเด้อ โอ้เชี่ยแม่งชิบเปอร์ ยังมึงหนึ่งชายวะ มันนะมาแม่ มันจะมันตีช้าวะ กลางมันดิ เออ โอ้ฮาวาฮาวาฮาวานะสวยสวยสวย อันไหนอันไหนโอเค เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยว ไปดูของเลยของปิรุบาปึ้งเลย ไปดูหน่อยปิรุบาปึ้ง ก็ดีนะ โอ้ยเชี่ยไอ้เฮียนี่ไอ้เชี่ยคิปเปอร์มากันไหนเนี่ยโอ้ยเกือบไปเลยเว้ยเลย เกือบไหม เกือบเลยเฮีย ไอ้เฮีย โอ้ย โอ้ยปิดประตูก่อน เฮ้ย เกมมือบ่อยๆนะ โอ้โหโหมาสามตัวเพื่อนปิดประตูหน่อยดิ มาสามตัวครบเลยอ่ะ มาครบเลยอ่ะ มาครบจนนาตัวอะไรเฮีย โอ้โหโห เฮีย ชิบหาย มันจะเข้าบาปืนแล้วเนี่ยเพิ่ม จะเพิ่มเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โหเตะโคตรช้า โอ้โหพังนะกู อ้าว โอ้ ไม่ไหว บ้านจะพังแล้วเบิ่ม มันจะระเบิดกันนั่นน่ะ ระเบิดโคตรช้า เกมบวชอย่างนอกกว่านี้ เรียบร้อย ไอ้ โอ้โห บามเปิ้ม เอ้ย เชื่อเลยเนี่ย จับกูพังแล้ว กูพังแล้ว มีหมวกด้วย สวยสวยตีมัน เออเออ เออเออ เออตีมันเออเออแหม่งบางกูพังแล้วเนาะปื้ม เออ ระวังนะฮะ โอ้ย โอ้ my god ชิตค่อย ทำไมเปิดอะไรวะเนี่ยโอเคเอาปีกปีกปีกแม่ปีกแม่ เอาปีกเอาเฮ้ย โอ้โห อย่าชิบหาย แล้วกูเริ่มไปเปิดเก็บบวชก่อนนะแล้วไม่ใช่เมื่อบวชสยองบวชสยอง อย่ารอมา <laughs> เฮ้ยเชียนี่ โอ้ โอ้ย เฮ้ย เอาไปเอาไปเอาไป เออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งเลย โอ้ โอ้ เฉย ไอ้เหี้ยของกูโกอ่ะ โอ้โห ของกู อีกเว้ง เดี๋ยวแล้ว แล้วกูหาดาบก่อน เอาของกูมาไอ้เหี้ยเว้ง เอาดาบกูใส่นะ เอาว่า โอ้โหตีโคแรงโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว สวยโอเค ผมเนี่ยมันตีจะบ่อยอีสัก โอเค โอ้ยเฮีย โอ้โอ เค เดี๋ยวไปดูก่อนไม่มีหรอกยังก็ไปสร้างยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราใส่ก่อนยังไม่ใส่สู้เกาะเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวได้ยังนางจะเพิ่ม โอเคตอนนี้ พังแล้วกู บอกยังไง เอาไม่เราเพิ่ม กระโดดช้าจังเลยเพิ่มมาช้าเกิน โอเคมาแล้ว โอ้โห creeper ตัวหาก่อน หา ขวาก่อน ขวาพังขวาพัง โอเค เก็บของก่อน ต่อหาขวานเลยนะ โอ้โห เว้ย อย่า creeper แต่มันเตะช้ามอ่ะมันช่วยกูเลย โอ้ชีวิตโอ้โหมาสองตัว โอ้โหมันช่วยกูเลย กูเดินช้าแล้วกูยากมากเลยเว้ง โอ้โห เว้ง โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย แตกโอเค เฮ้ย โอ้ยเกือบแล้วนาย โอ้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย สวัสดี ขอตีอ่ะ เออ ฮะ เจออะไรฮะ อะไรเพิ่ม อันนี้ไม่มีเสียงนะ อะไรฮะเพิ่ม เจอผีเหรอ ไอตัวสีขาวเหรอใช่ไหม ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ลูกปังกันเหรอ What the fuck มาไงเนี่ย เชื่อเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว เชื่อเนี่ย เดี๋ยวอะไรหรอ วันนะ ไว้ วันนะโอเคประมาณนั้นน่ะ มีกับสักแก ระวังนะ Oh my god โอ้แล้วใครมาทำกูบ้านกู พระเบิกโอ้โหแม่ง เฮ้ย เฮ้ยเชียเนี่ยเชียบาย what the fuck เชียเนี่ย เออเดี๋ยวเปิดประตูก็เชียประตู แล้ว ทำ ไม่เขาเบิดต้นกูเลย เอ้ยอย่า เชียร์หาตัวเฉย เชียร์ไปตัว ไอ้หมูไอ้เว้ยเอาไป แตกเอา หาคีย์หนึ่งก่อนไม่มีคีย์หนึ่ง สวยโอเค ตอนนี้เอ้ยเชี่ยนี่กูจะฟ้อง มึงมาไงเนี่ยโอ้ย อย่ากับมึง กูสร้างบ้านอยู่ ตอนนี้ยังมาอย่ามากวนฉันเลยละ อย่าบอกหน้าฉันเด้อ อ้าวเฮีย กดผิดไอ้เฮียแม่งเลยตั้งเราผิด อย่างอย่ามึงอย่ามึงนะ เดี๋ยว อย่าไปไหนเนี่ย โอ้ยอยู่ข้างนอก อยู่หน้าบ้านปื้ม หนาวนะ โอ้โห ปืนอยู่หน้าบ้านปืนมันอยู่กับฮีหรือเปล่า ทำไมตีไปได้วะเนี่ย ปืนเอายังไงเอายังไงมึงเนี่ยเอา เอ้ยอย่าเราตก เอายังไง อย่าละมึงอย่าละอย่าละมึง อย่าละนึง มาปิดตาด้วยจริงเนี่ย อะไรกูไม่เล่นไม่เล่นกูไม่เล่นกับฉัน เหี้ยมันรูปปั้นเราปิดตา เฮ้ยเราใครบอกเขาโอ้โหอย่าแล้ว โอ้โห <laughs> มันเปื้อนมันน้ำหมดน่ะรู้นะคะ จะอะไรก็เนี่ยก็ไปช่วยก็จะช่วยอย่างนั้นนะ ไอ้เจ้าตายผมไม่ช่วยไม่ได้ หาไม่เจอของกูอ่ะเฮ้ย เสียงของกูไม่มีอ่ะ ยังไม่มีของนะตรงนี้ต้องหาก่อน ตอนนี้ไม่มีหินนะ แต่มันมีหินโดนะ หินมันน้อยจังไม่มีหินเลย โอ้โห มึงขนาดนี้เหรอ น้ำน้ำบอลเนี่ย เอา เชียร์เลยเนี่ย เอาหาตัวเออนั่น น้ำบ้านแล้วเพื่อน มันน้ำบ้านแล้ว น้ำบ้านเบิ่ม น้ำ อ๋อจะเป็นตีอะไรวะตีมันได้เอาเฮ้ย เฮ้ย กูที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หายตัวไปนี่กู เฮ้ย เอาเจอแล้วโอ้ยบ้านตรงนี้ เออ เออ เดี๋ยวมาหลายเบอร์เพื่อน โอ้โหมันยังอยู่อ่ะเพื่อนมันรูปปั้นอย่างนั้นอ่ะ มันไม่แตกนะมันแตกโอ้โหโคแตกแบบ ขวาพังอะไรเงี้ย มันไม่แตกนะ ชีสคอย ชีสสุด my god โอ้โหมันยังอยู่นะ มึงขนาดนี้เลย ชีสคอย What the hell man Come on man ตอนนี้โอ้โหหิงไม่มี ก็ไม่มีนี่ผมมีไหมนะมีหรือยังอยู่ ทำขวางก่อน ขวาง โอเค พอ แล้วตอนนี้ก็ ทำไมของมันน้อยจะไม่มีของวะเนี่ย เอ้ยเกิดว่าไง เฮ้ย อย่า เข้าบ้านกูมาอย่า ไปเล่น เชียเนี่ย อย่า นะให้ข้าขยับ ตอนถอยหลัง ใส่ ECP มันเนี่ย มันมากเลยอ่ะ เพิ่มเปิดตัวหน่อยดิ ขวดมาเลย เปิดตัวมา เร็ว เร็ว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  เร็ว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  เปิดประตูมาเปิดประตูมา เร็ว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 มา สวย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  ได้เลยได้เลยโอ้โหเหมือนขนาดนี้เลย ปึ้งกันนะครับปึ้ง โอเค ปิดประตูแบบโอเค นี่แม่งกดเจอลบบ้างแม่งก็นะกูจะหาย เอามาใกล้เอาอย่ามาใกล้มันเด้ออย่ามันจับหาตัวนะไปเด้อนะ ไม่กล้าไปมากเลยมันผีเยอะมากจะหายไปดูก่อน เอาแล้วกดไปดูก่อน ไอ้เชี่ยไม่ยังอยู่ยังอยู่ ที่ยังอยู่วะนี่เชี่ยยังอยู่วะเนี่ย Jesus Christ Oh my god ตอนนี้ โอ้โห โอ้ไม่อยากมาเนี่ย เปิดจับเวลาแป๊บ
A few minutes later.
เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อน เอาตรงนี้ก็ไม่ยาวเลย โคตรยาวเลย <coughs> อยากไปดูข้างนอกก่อนเนี่ย ไปยังวะ ไปยังอ่ะ ไปแล้วเหรอ มึงยังน่ะ มึงยังน่ะ <coughs> ข้างบนเลยไม่มี เอ้า ทำไมมีปีกวะ ก็บอกไม่มี เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย เรื่องเงินดีๆกับสแกลแล้ว อีบ้าอย่าเพิ่งดีอย่าแกล้งกูดิ สยองไอ้สัก แม่ง เอ้ย โอ้โห มึงขนาดนี้เนาะโอ้โห จับขวางก่อน <coughs> โอ้โห มึงยังอยู่นี่เหรอฮะกูทำทีนี้บอกให้นะ มันอยู่กับมันเนี่ย ไปยังไงแหละ โอ้ย
A few moments later.
เชื่ออะไรเนี่ยอ๋ออยู่แล้วช่างมัน เอาเลยสร้างบ้างเลย เออ เฮ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูอยู่แล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย <coughs> เก็บของสมาแล้วกู ไปอยู่แล้วเหี้ย ไม่เลยฟอก เก็บมาไม่เลยฟอกมา เหี้ย ไปยังไงเนี่ย ไอ้สัตว์ก็มันยังอยู่แล้วเลยอยู่ข้างนอกเลยจริง Oh my god Jesus <coughs> โอ้ยไม่มีขวานวะนะ โอ้โหบางเปิดเลย <laughs> คลิปเปิดเบิด โอ้รูปร่างยังอยู่เลย โอ้กระตุกกระตุกตกไอ้เหี้ยแม่ง โอเค เนื้อกู เชี่ย กูเห็นนี่ มันอยู่นั่งขา มันทำอะไรแล้วเนี่ยล่ะ ชิมาแล้วไม่มีขวานนะ ช่างแม่ง ไม่มีขวานนะ มันทำอะไรเหยื่อกันตอนนี้วะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาแล้วไงกู ชิบหายแล้วกู ชิบหาย ยังไงวะเนี่ยกูบอกแล้วกูบอกหน้ามัน ไอ้เหี้ย เอาไงกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอาไงกู เชื่อ หัวหน้า โอ้ my god เชี่ยสุด ไปแล้วไม่อยู่แล้ว <coughs> โอ้ my god โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวครั้งนี้พอนะถ่ายคลิปยาวเสียเกินนะโอ้
อันนี้ถ่ายคลิปไวเกิน เดี๋ยวพวกนี้ก็คืออันนี้ได้ใหม่นะก็ชิมหน้าหนึ่งมันน้อยเกิน มันยากมากมันตบตีกันมันน่ากลัวที่สุดอ่ะ